ชาว ONESIAM มีใครคิดถึงพวกเราสองคนบ้างไหมนะ
อ่าพวกเราคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับ
มีอะไรจะบอก
ครั้งนี้เราจะกลับมากับกิจกรรมดีๆ ที่จะได้มาใกล้ชิดกับพวกเราทั้งสองคนนะครับ บอกเลยว่าครั้งนี้ Exclusive กว่าเดิม ใกล้ชิดกว่าเดิมแน่นอน
เออ ใกล้ชิดขนาด
แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบนี้เลย
ควงแขนควงแขนกับพวกเราไปเดินช็อปที่
เออ
LOFT ชั้นสอง Siam Discovery เลยนะครับ แล้วก็ทำ mission สุด fun ด้วยงาน
อ่า
ONESIAM Meet and Greet Shop Mission กับพูพาเวล
กติกานะครับง่ายๆเลยแค่นี้เปิดเข้าไปใน ONESIAM
ว้า
SuperApp นะครับ แล้วก็กดเข้าไปในแบนเนอร์ของกิจกรรม
ว
ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนเสร็จเนี่ย คุณก็ไปช็อปสินค้าได้เลย บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าสกินแคร์ได้ทุกอย่างขอให้ช็อปครบ
อ่า
ห้าร้อย บาทต่อใบเสร็จนะครับ ก็ได้ไปเลยหนึ่งสิทธิ์ลุ้นที่จะได้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราครับผม
ว้า วแต่บอกเลยว่ามีพิเศษกว่านั้น
ยังไง
คือถ้าคุณเลือกซื้อสินค้าจาก LOFT เนี่ยผ่าน ONESIAM SuperApp เนี่ยห้าร้อยบาทต่อใบเสร็จคุณจะได้รับสองสิทธิ์กันเลยทีเดียวนี
สองสิทธิ์นะครับ
่
ต้องรีบแล้วนะครับ ต้องรีบแล้วเพราะว่าเราเนี่ยจะเริ่มเปิดให้ช็อปในวันนี้ถึงวันที่ เจ็ดกรกฎาคมเท่านั้นนะครับ
เอ อเริ่มแล้วแล้วมารอดูนะครับว่าวันที่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยใครจะเป็นผู้โชคดีทั้งยี่สิบคนมาหาพวกเราสองคนนะครับอ่า
อ่าและอย่าลืมนะครับมาเจอกันที่ ONESIAM Meet and Greet นะครับ Shop Mission with ภูและเวพาเวลนะครับในวันที่
ผู้พาเวลนี
ยี่สิบเก้านะ
่
อย่าลืมนัดเรานะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะเจอกันนะครับ
เออเจอกันเยอะๆนะครับ
ไป
Come on
ไป ไปต้องไปฟิตเนสก่อนนะเราจะได้เตรียมตัวถูกป่ะ
เนี่ยเออ
โอ้ยแค่นี้มันจะแบกถุงช็อปเราต้องช็อปเยอะๆไปไปไป
เออต้องแบกช็อปเออไปไป